ทำสิ่งนี้มีความสุขขึ้นทันที ทำสิ่งนี้มีความสุขขึ้นมาทันที คนเรามักจะมองหาความสุข แล้วความสุขนั้นมาได้จากที่ใด ความสุขหาได้ง่ายๆจากสิ่งใกล้ๆตัวของเรานะคะ จะเป็นการอ่านหนังสือเมื่อเราอ่านหนังสือและเห็นถ้อยคำดีๆในหนังสือนั้น ให้เราเอาปากกาแดงขีดเส้นใต้ ข้อความที่มีถ้อยคำในด้านบวก แล้วพกพาหนังสือนั้นไว้ใกล้ๆตัว ถ้าหากหนังสือนั้นหนักเกินไปไม่สามารถพกพาได้ คุณอาจจะบันทึกข้อความเอาไว้ในสมุดจดบันทึก แล้วหยิบขึ้นมาอ่านอยู่บ่อยๆ เมื่อเราได้อ่านหนังสือหรือข้อความดีๆอยู่บ่อยๆ จะทำให้เรารู้สึกดีขึ้น ฟังเพลงดีๆ มีเนื้อหาในด้านบวกอยู่บ่อยๆ แล้วให้คุณบันทึกเพลงที่มีเนื้อหาในด้านบวกในโทรศัพท์มือถือของคุณ เมื่อใดที่คุณรู้สึกหดหู่ ให้คุณเปิดเพลงเนื้อหาดีๆที่คุณบันทึกเอาไว้ จะยกตัวอย่างนะคะ โค้ชต้อมมีความรู้สึกหดหู่ โค้ชต้อมจะเปิดเพลงที่ตัวเองได้บันทึกเอาไว้ในโทรศัพท์นะคะ ขึ้นมาฟังแล้วก็ร้องตามไปด้วย จะทำให้โค้ชต้อมมีความสุขสดใสขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ได้ฟังดนตรีประกอบไปด้วย ทำให้หัวใจของเราสั่นไหวไปด้วยค่ะ คุณลองทำตามวิธีนี้ดูก็ได้นะคะ โค้ชต้อมว่าคุณจะสดใสเบิกบานขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ถ้าหากคุณไม่มีเพลงหรือหนังสือเลย คุณอาจจะพกพาสิ่งที่คุณชอบได้ อย่างเช่นกระเป๋าสตางค์ ปากกาจดบันทึก สมุดบันทึก หรือลิปสติก แท่งสวยๆ น้ำหอมที่มีความหอมอ่อนละมุนที่คุณชอบ ใส่เสื้อผ้าสีสันสวยสดใส เพื่อให้คุณมีความรู้สึกมีความสุขขึ้นมาทันที แล้วมีอีกวิธีหนึ่งที่ไม่ต้องพกพา หรือเลือกหรือซื้อหามานะคะ ก็อีกวิธีก็คือการพูดกับตัวเองในด้านบวก บอกรักตัวเอง ชื่นชมตัวเอง พูดถึงสิ่งที่ตัวเองมีความสุข จะทำให้มีความสุขสดชื่นขึ้นทันที หากอยากมีความสุข ลองวิธีที่ coachtom แนะนำในวันนี้ไปใช้ดูนะคะ เพื่อที่จะให้คุณมีความสุข ขอบพระคุณที่ทุกท่านฟังจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อให้ coachtom มีพลังใจในการทำคลิปดีๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะ